สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ ในคลิปของหน่อยนะคะที่เป็นคลิปพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆนะคะ หน่อยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเด็กเอ็นนะคะก็คือ Entertainment นั่นเองนะคะ ในประเทศเยอรมนีไม่มีอาชีพเด็กเอ็นนะคะเพื่อนๆแต่หน่อยพูดว่าเป็นเด็กเอ็นนั้นคือหน่อยตั้งเองนะคะ แต่ในประเทศไทยนั้นเราจะมีแบบเด็กเอ็นนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้คลิปนี้หน่อยจะมาเปรียบเทียบนะคะ เด็กเอ็นที่หน่อยพูดถึงตั้งเองในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าเด็กเอ็นในเยอรมนีและเด็กเอ็นในประเทศไทยนั้นงานแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เพื่อนๆคะหน่อยทำงาน service นะคะ เพื่อนๆทำงานเป็นผู้ช่วยงานบ้านนั่นเองนะคะ เวลาหน่อยไปทำงานบ้านบ้านใครเจ้าของบ้านก็จะบอกว่าผู้ช่วยฉันมาแล้วนะคะ แล้วหน่อยไปทำงานบ้านนะคะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆก็คือไปทำความสะอาดกวาดเช็ดถูนะคะ บางทีก็ไปซื้อของไปซื้อกับข้าวนะคะ บางครั้งก็ไปช้อปปิ้งกับนายจ้างนะคะ บางครั้งก็ไปทานข้าวกับนายจ้าง บางครั้งก็ไปธุระไปล้างรถกับนายจ้างนะคะ ทุกครั้งที่หน่อยไปกับนายจ้างนะคะ นายจ้างของหน่อยเป็นคนสูงอายุแล้วนะคะ อายุประมาณ 81 ปีนั่นเอง แต่นายจ้างยังแข็งแรงอยู่นะคะ เพื่อนๆยังขับรถได้ยังมีอารมณ์ดีนะคะ เพื่อนๆแล้วก็รักเรามากเลยเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ แล้วก็เราทำงานแค่ Minijob นั่นเองนะคะ เพื่อนๆแต่ว่านายจ้างก็ให้สวัสดิการทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งจ่ายประกันสังคมให้จ่ายประกันอุบัติเหตุให้อะไรต่างๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราพักร้อนก็มีพักร้อนจ่ายให้เหมือนกัน แต่ค่าชั่วโมงของเราก็ได้ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆหมายถึงว่าเราทำงานแค่ Minijob เป็นงานที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง เพราะว่าเรายังต้องดูแลลูกนั่นเองไม่สามารถไปทำงานเต็มเวลาได้ค่ะ และคลิปนี้หน่อยก็จะมาเปรียบเทียบว่าแล้วทำไมหน่อยถึงเรียกว่างานของหน่อยเป็นงานเด็กเอ็นเพราะหน่อยไป entertain นั่นเองนะคะ เพื่อนๆบางครั้งไปนั่งคุยกับนายจ้างอย่างเดียวนะคะ นายจ้างจ้างไปให้ ทำงานบ้าน 2 ชั่วโมง บางทีนั่งคุยกันนะคะเพื่อนๆ 1 ชั่วโมง 15 นาที เหลืออีก 45 นาทีก็แค่ดูดฝุ่น บางคนก็บอกว่าเอ้าแล้ว 45 นาทีดูดฝุ่นเสร็จไหมก็ ดูดเฉพาะตรงที่จำเป็นอย่างเช่นในห้องรับแขกในห้องครัวนะคะ เพื่อนๆก็ทำให้เพียงพอกับจำนวนที่เราเหลืออยู่นะคะ ส่วนงานบ้านอื่นๆกวาดเช็ดถูเช็ดถูตรงนั้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนายจ้างเขาจะให้เราไปทำต่อวันหลังค่ะ อย่างวันนี้ก็ถือว่ามาคุยกับฉัน 1 ชั่วโมง 15 นาทีแล้วเอาเหลืออีก 45 นาทีเธอดูดฝุ่นเสร็จแล้ว ก็กลับบ้านได้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ขับรถกลับบ้านมาเลย อย่างวันนี้นะคะ วันที่หน่อยอัดคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ไปทำงาน 3 ชั่วโมงนะคะ 9 โมงถึงเที่ยง ก็ทำความสะอาดให้นายจ้างเสร็จที่ 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ เหลืออีก 1 ชั่วโมงนายจ้างก็บอกว่าไปซื้อของให้หน่อย นายจ้างก็เขียนรายการมานะคะ ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ แล้วก็ไปซื้อน้ำด้วยนะคะ ซื้อน้ำมาลังหนึ่งเป็นน้ำขวดแก้วนะคะ เพื่อนๆใน 1 ลังนี้มีแค่ 6 ขวดนะคะ ขวดละ 1 ลิตรก็เท่ากับว่าลังนี้นั้นมี 6 ลิตร แต่หน่อยก็หิ้ว 2 รอบนะคะ เพื่อนๆเอาไปให้นายจ้าง ทีนี้นายจ้างเขาก็ดูเราออกนะคะ ว่าเรามีความสามารถทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้ อะไรที่เป็นของหนักๆอย่างเช่น บ้านนายจ้างเขามีเตาผิงใช่ไหมคะเราจะต้องลงไปเอาฟืนที่เขาผ่าแล้วอยู่ที่ห้องเก็บของข้างล่างอยู่ใต้บันไดนะคะใต้บันไดบ้านของเขาเป็นชั้นใต้ดินลึกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหิ้วมาเท่าที่เธอหิ้วได้นะไม่ต้องหิ้วมาเยอะแล้วก็บางทีเขาก็รอให้หลานเขาทำให้หรือบางทีถ้าลูกชายหรือลูกสาวเขามาเยี่ยมเขาก็รอให้ลูกชายหรือลูกสาวเขาทำนั่นเองอะไรที่หนักเกินไม้เกินมือเกินกำลังของหน่อยเกินไปเขาก็ไม่ให้ทำนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วงานเด็กเอ็นในเยอรมนีนั้นไม่เสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะงานเด็กเอ็นในประเทศไทยคือคุณไปชงเหล้าคุณไปที่บ้านของผู้ชายหรือบ้านที่คนที่ว่าจ้างเราต้องแต่งตัวเซ็กซี่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ เคยมีกรณีเสียชีวิตมาแล้วนะคะโดนข่มขืนกระทำชำเราบ้างนะคะโดนปล้นโดนอะไรกันบ้างก็คืองานเด็กเอ็นในประเทศไทยนั้นได้เงินดีนะคะชั่วโมงก็ดีแต่ว่า มันเสียต่อมัน ยังไงเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองแต่งานเด็กเอ็นที่หน่อยเปรียบเทียบในเยอรมนีนะคะอย่างที่หน่อยบอกแล้วตั้งแต่เริ่มต้นว่างานเด็กเอ็นนั้นไม่มีนะคะอาชีพนี้ไม่มีในเยอรมนีแต่หน่อยตั้งชื่อเรื่อง ให้เป็นของหน่อยเองเพราะว่างานที่หน่อยไปทำนั้นมันเหมือนกับว่า entertain นะคะไปคุยไปทานข้าวด้วยอย่างวันเกิดของหน่อยนะคะเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะนายจ้างก็ให้เราไปทำงานเสร็จแล้วก็ขับรถพาเราไปเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันนะคะวันนั้นไม่ต้องทำงานนอกจากเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันแล้วนะคะเพื่อนๆยังจ่ายค่าชั่วโมงให้อีกยังให้เราเลือกของขวัญได้ตามที่เราต้องการอีกนะคะแล้วสถานที่ที่นายจ้างพาไปนั้นเราเคยไปถ่ายคลิปมาแล้วรอบหนึ่งเขาก็ยังอนุญาตบอกเราว่าถ่ายคลิปได้เลยนะเก็บไว้เอาไปทำคลิปวิดีโอของเธอเดี๋ยวฉันจะเดินซื้อของเองแล้วอยากได้อะไรก็หยิบไปเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอะไรนะคะแต่หน่อยก็หยิบของมาเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้เอาแบบโอเวอร์หน่อยก็หยิบเอาอะไรนะดอกกล้วยไม้มาหนึ่งกระถางนะคะแล้วสบู่ที่ทำจากนมแพะแล้วก็น้ำผลไม้นะคะน้ำแบบสมุนไพรอะไรอย่างนี้ค่ะเราเอาสินค้าที่เขามีขายในห้างสรรพสินค้านี้เพราะว่าเกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับ ดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะนายจ้างก็เข็นรถซื้อของไปนะคะส่วนเรานั้นก็เดินถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไปอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าไปนะคะเสร็จแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้วได้ของเสร็จแล้วนะคะนายจ้างก็เป็นคนขับรถนะคะหน่อยก็เป็นคนนั่งค่ะแล้วเพื่อนๆจะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆนั่นก็คือ หน่อยนั่งกับนายจ้างนั่นเองค่ะนายจ้างก็นั่งขับรถไปส่วนหน่อยก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปนะคะนายจ้างเห็นเราซึ่งเป็นลูกจ้าง happy เขาก็ happy ตามไปด้วยค่ะที่ว่าเธอมาทำงานกับฉันเธอมีความสุขไหมเธอชอบฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดือนนี้เราได้จำนวนชั่วโมงน้อยนะคะสำหรับนายจ้างบ้านนี้หน่อยทำแค่2บ้านนะคะนายจ้างบ้านนี้เขาบอกว่าเธอเป็นยังไงหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่เป็นไรได้จำนวนชั่วโมงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเพียงแต่เธอบอกฉันล่วงหน้าว่าวันนี้ไม่ต้องมาหรือวันไหนมาบอกเราล่วงหน้าเราจะได้ plan ทำอย่างอื่นนั่นเองค่ะและคลิปนี้นะคะหน่อยก็ได้มาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่างานเด็กเอ็น ของ Germany กับงานเด็กเอ็นในประเทศไหนนั้นแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองค่ะ งานที่นี่เขาจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะเพื่อนๆนะคะ ตามค่าแรงขั้นต่ำแต่ส่วนมากแล้ว เวลาเราไปทำงานเราจะได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยจะมาเล่าเรื่องดราม่าเมียฝรั่งนะคะ เมียฝรั่งเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะ สายฝอฟังไว้นะคะ หรือใครจะมาฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นความรู้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ